สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็จิมารีวิวอะไรครับ
แมงผักบุ้ง
อ๋อมีผักบุ้ง แล้วตรงกองฟางนั่นคืออะไรลูกกำลังเพาะเห็ดกันเนาะ
ใช่
วันนี้ก็จิมาดูพามาดูผักบุ้งที่ไหนครับ
ที่ทำงานแม่
ที่ทำงานแม่เนาะก็จิจะมาเชิญชวนเพื่อนๆทำอะไรลูก
ผักบุ้ง
ปลูกผักเนาะ ก็จิเล่าให้หน่อยให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าการปลูกผักต้องทำยังไงบ้าง
พรวนดิน
มีพรวนดินพรวนดินแล้วทำอะไรอีกครับ
แล้วก็เอาอะไร
ใส่อะไรนะ
ใส่พลอย
ใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ย
เสร็จแล้วเราก็เลือกเมล็ดพันธุ์ที่เราจะปลูกเนาะลูกเนาะ
ใช่
วันนี้เราที่ทำงานแม่ปลูกอะไรครับ
แล้วก็รดน้ำ
เอาเมล็ดพันธุ์ลงปลูกก่อนนะลูกเนาะแล้วก็ดูแลรดน้ำใช่ไหมครับก็จิลองเดินดูสิครับ เดินดีๆลูก ถ้ามันเดินตรงนั้นไม่ได้เดินลงดินก็ได้ดูมันไม่ได้แฉะมากอ่ะเดินไปเลย มีอะไรบ้างไหนน้องก็จะเห็นไหม การปลูกผักกินเองมีข้อดียังไงลูก
มันไม่มีสารเคมี
ใช่ไหมครับยิ่งช่วงโควิดอย่างนี้ใช่ไหมครับลูก
ใช่
ปลูกผักกินเองจะได้ประโยชน์ไม่มีสารเคมีเนาะไหนก็จีหันหน้ามาสิลูก ก็จีเคยเห็นต้นผักบุ้งมาก่อนไหม
ไม่เคยครับ
อุ้ย ก็จิไม่เคยเห็นต้นที่มันอยู่ในดินใช่ไหมแต่ว่าแม่เคยทำให้กินอยู่นะลูกนะก็จิเคยกินผักบุ้งเปล่า
ไม่เคย
<laughs> ต่อไปจะลองกินดูเนาะ
ไม่กินครับ
<laughs> โอ้ย <laughs> คุณครูสอนว่าผักเป็นอาหารหมู่ไหนมีประโยชน์ยังไงครับ
ไม่กิน มีวิตามิน
มีวิตามินหรือกับอะไรครับ
แคลเซียม
เกลืออะไรนะ
แคลเซียม
มีวิตามินกับเกลืออะไรเกลือแร่
คาร์โบไฮเดรต
เกลือแร่ <laughs> ผักเป็นหมู่อะไรลูกผักหมู่สามหมู่สามมีเกลือแร่ใช่ไหมครับ
หมูสาม ใช่ครับ
คาร์โบไฮเดรตคือหมู่ไหน
ข้าว
พวกข้าวใช่ไหม ไหนมาเดินดูตรงนี้อีกตรงนี้ก็มีอีกลูกมา
ไหน
เดี๋ยวแม่พาเดินมาตรงดินก็ได้ลูกมันไม่แฉะมากมา แม่พามาเดินดูเห็นไหมโอ้ต้นไม้เขียวขจีเลยตรงนี้นะลูกนะ
เขียวขจีล่ะ
เห็นตรงนี้ก็มีอีกนี่ ตรงนี้ก็กำลังปลูกผักกวางตุ้ง กำลังโตเลยเห็นไหมลูกจิไปอยู่ใกล้ๆสิ
โอ้โหกลางตุ้ง
ที่ก็จิชอบพูดถึงไงกวางตุ้งผัดอะไรนะ
กลางตุ้ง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 
<laughs> กวางตุ้งผัดอะไรนะ <laughs>
ผักกวางตุ้งไง
ที่ว่าก็จิว่าอะไรนะกวางตุ้งผัดน้ำมันหอยใช่ไหม
กวางตุ้ง น้ำมันหอย กวางตุ้งเหมือนน้ำมันหอย
<laughs> นี่แล้วตรงนี้ก็จะมีเห็ดด้วยนะเดี๋ยวแม่พาดูเห็ด ที่เพาะเห็ดจิแม่มาถ่ายรูป นี่ตรงกองฟางเราก็กำลังจะเพาะเป็นเห็ดนะลูกนะ ทำเป็นเห็ดฟาง เดี๋ยวจิคอยดูนะลูกนะเดี๋ยวเราค่อยช่วยกันเก็บไปทำกับข้าวกันเนาะ
ครับ
วันนี้ก็จิทำไงต่อครับ ฝากให้เพื่อนๆทำอะไรครับ ปลูกผักยังไงครับ
ปลูกผักควรดี
ไว้กินเองเนาะ
ไปกินเองครับ
ปลอดสารพิษช่วงโควิด
บ๊ายบาย
ก่อนจบคลิปทำไงครับ ถ้าชอบน้องกจิก็ไงครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
ฝากคลิปหน่อย ฝากคลิปหน่อย ถ้าชอบน้องกจิยังไงครับ
ถ้าชอบน้องกจิก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
แล้วก็อย่าลืมให้คะแนนน้องกจิด้วยนะครับว่าทำคลิปดีไหมสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย